ใครจะเชื่อได้ว่าจากอาหารญี่ปุ่น ที่เมื่อก่อนเราต้องหากินตามห้างหรูๆใช่ไหมครับ ถึงจะได้ลิ้มลองรสชาติของอาหาร แต่วันนี้คุณใช้เงินแค่ 5 บาท ก็ได้กิน shushi แบบเดียวกันได้แล้วนะครับ นี่แหละเขาเรียกเสน่ห์ของคนไทยที่รู้จักปรับประยุกต์จากอาหารนานาชาติ กลายเป็นเมนูข้างทาง หรือ streetfood ที่ทุกคนเข้าถึงได้นะครับ การลงทุนเริ่มต้นไม่กี่พันบาท ซื้อวัตถุดิบเช่น ข้าวญี่ปุ่น น้ำส้ม shushi สาหร่าย แล้วก็พวกท็อปปิ้งต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกปูอัด ไข่หวานหรือปลาซาบะ ต้นทุนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 2-3 บาทต่อคำ แต่ราคาขายอยู่ที่ 5 บาท กำไรตกอยู่ที่ประมาณสัก 2 บาทต่อคำ คุณลองคิดดูนะครับ ถ้าขายได้วันละ 300 คำ เราก็จะมีกำไรประมาณสัก 600 บาทต่อวัน แต่ถ้าเป็นทำเลดีๆ มีคนเดินเยอะๆ อาจจะขายได้ถึง 500 ถึง 800 คำต่อวัน กำไรแตะหลักพันได้ไม่ยากเลยนะครับ นี่คือเสน่ห์ของ streetfood ลงทุนน้อยแต่ทำกำไรได้เร็วนะครับ อาหารที่เคยถูกมองว่าเป็นของแพง มันกลายเป็นโอกาสทำเงินของคนตัวเล็กๆนะครับ นี่ไม่ใช่แค่การขาย shushi แต่มันคือการเปลี่ยนวิถีชีวิต เพราะคนซื้อก็ได้ลิ้มรสชาติอาหารญี่ปุ่นในราคาเบาๆ ส่วนคนขายก็สามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคง แล้วก็ได้จริงด้วยนะครับ โอกาสไม่ได้อยู่ไกลหรือยิ่งใหญ่เสมอไปนะครับ บางครั้งมันก็อยู่ตรงหน้าคุณนั่นแหละ อยู่กับสิ่งเล็กๆ ธรรมดาธรรมดาเลย แต่ถ้าเราลงมือทำจริง มันก็จะสร้างรายได้ และสร้างอนาคตของคุณได้เช่นกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามและรับชมคลิป ใครที่ไม่อยากพลาดช่องทางการสร้างรายได้แบบง่ายๆ สไตล์พ่อบ้านทำเงิน กดติดตามเอาไว้เลยนะครับ ผมจะเอาอาชีพต่างๆ มาเล่าสู่กันฟังอยู่เรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ